วันที่แปด ตุลาคม สองห้า หกแปด พินิธิเซอร์วิสหรือช่างชำนาญ ก็ผ่านประสบการณ์อายุมาพอสมควรนะครับผม ผมพร้อม ในด้านสถานที่ ในด้าน อาหารที่จะเลี้ยง ไม่ว่าจะอาหารซื้อมาให้แมว ได้กินไม่ขาดแล้วก็มีทราย คอยให้แมวของเรานั้นได้ฉี่รด มันก็มีระเบียบนะตรงไหนเป็นเป็นที่ฉี่ที่เยี่ยวของแมว การเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่ดีก็ยอมรับว่ามีจิตใจเมตตาต่อสัตว์ แต่ถ้าว่าเราเลี้ยงแล้ว รบกวนกลิ่น ฉี่ปัสสาวะ รบกวนผู้อื่น มันก็เหมือนเป็นการสร้างกรรม ในความคิดผม ส่วนตัวลึกๆถ้าผมเลี้ยงแล้ว ผมสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่รู้ผมจะได้บุญหรือได้กรรมการเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นผู้ที่ใจดีใจบุญผมยอมรับใจดีพร้อมฐานะพร้อมการเงินพร้อมสถานที่ต้องพร้อม สถานที่พร้อมว่าหมายความว่าของเราเนี่ย กิน เยี่ยวกินฉี่ของสัตว์เราเนี่ยไปรบกวนคนอื่นไหมเราพร้อมที่จะล้างไหมมันจะไปเหม็นรบกวนคนอื่นไหม ไม่รู้เราเลี้ยงไปจะได้บุญหรือได้บาป มัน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 ดาบสองคมนะบุญกับบาปเนี่ยมันมันดาบสองคมในฐานะที่ศึกษา อยู่กับครูบาอาจารย์มาหลายท่านหลายองค์ตั้งแต่สามเณรตัวเล็กๆบาปกับบุญอยู่คู่กัน ถ้าเลี้ยงแล้วเกิดโทษก็เป็นวิบากกรรมระยะยาว เลี้ยงแล้วไปทรมาน ไปทรมานมันไปให้มัน กัดกันแย่งกันกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่น ในเวลาวิกาลเท่ากับสร้างกรรมไม่ได้บุญในใจผมส่วนลึก ในความคิดของผมนะ เลี้ยงเนี้ยเอากลิ่นไปรบกวนคนอื่นไปสุดซอยเลยเงี้ย ความเหม็นอย่างเงี้ย ถ้าถ้าคิดว่าจะล้างคุณต้องพร้อม ว่าพอกลิ่นออกปั๊บต้องรู้แล้วคือความฉลาดของของของผู้เลี้ยงต้องต้องฉลาดว่าระยะเนี้ยกลิ่นมันออกแล้วเริ่มแล้ว คนที่เลี้ยงหมูที่จังหวัด ราชบุรี ตอนนั้นผมไป ที่อำเภอเมืองวัดเขาถ้ำขุนชรนะผู้ที่เลี้ยงหมูเลี้ยงมากๆเป็นฟาร์มมันจะไม่ได้กลิ่นหมูหรอกนะ เพราะมันหายใจกลิ่นหมูเข้าไปในเต็มปอดชั้นใด ผู้ที่เลี้ยงสัตว์ชนิดใดมันมันชินนะ มันชินกับกลิ่นปัสสาวะกับฉี่มันก็ไม่ได้กลิ่นหรอกว่าไม่เหม็นหรอก เนี่ยฉันเพิ่งล้างกันเพิ่งอะไรนะแต่กลิ่นมันมาแล้ว มันกลิ่นมันมาแล้วไม่ว่าจะได้บุญหรือได้บาปนะ <laughs> ถ้าล้างแล้วมันบาปบุญคู่กันนะ ถ้ากรรมสร้างกรรมก็สัตว์กันระยะยาวเลยเลี้ยงมากี่ปีกี่ภพกี่ชาติก็สร้างกรรมกันไป ถ้าผมใจผมนะถ้าผมไม่พร้อมหมดแล้วผมไม่เอาแล้ว เอาตัวเองให้สมบูรณ์ดูแลครอบครัวให้สมบูรณ์ ดูแลลูกเต้าดูแลทำสภาวะจิตใจให้สมบูรณ์ จะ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 ได้บุญกว่านะนะผมนะในความคิดส่วนตัวผมเลยนะเลี้ยงแล้วรบกวนชาวบ้านเนี่ยผมว่า ผมว่าบาปนะ ผมว่าบุญน้อยจัดไม่บุญตรงไหนไม่ผมมองบุญไม่ออก คือตัวเองไม่พร้อมเนี่ยสถานที่ไม่พร้อมเนี่ยมันไปทรมานบ้านใกล้เรือนเคียง ที่เขาค้าขายอาหารการกินพอกินไปมันมันรบกวนทุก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 ร้านทุกที่เนี่ย มันทุกรบกวนนะไม่รู้ว่าได้บุญหรือได้บาปจะจะเอาบุญหรือจะเอาเวรกรรม <laughs> ครับผมจากพินิธิเซอร์วิสหรือช่างชำนาญอายุพอสมควรอยู่กับหลวงปู่บุดาอยู่กับหลวงปู่เย็นอยู่กับแม่ครูบาอาจารย์มาสั่งสอนเลยนะ สิ่งอะไรที่มันเป็นปฏิกูลเนี่ยมูลสัตว์เยี่ยวสัตว์อะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งตัวเราเอง เราไปทิ้งบ้านคนอื่นไม่ได้ สัจธรรมความเป็นมนุษย์มันต้องมีจิตตัวสำนึก ใครก็ไม่ชอบของเน่าของเหม็น เอาไปทิ้งบ้านใครจะไปทิ้งบ้านคนอื่นเราคิดว่าคนอื่นมาทิ้งบ้านเราเราคิดยังไง เราต้องคิดมุมกลับนะ ครับผมเราต้องคิดมุมกลับทุกเรื่องเราจะทำกับใคร ลองให้ใครมาทำกับเราแล้วเราจะเป็นยังไง เออนอกจากว่าเออสามสลึงอย่างเงี้ยไม่คิดหรอก <laughs>